เอยเอ๋เออเอออะไรนี่อ่ะนอ๋เออขอมือกนูสบายดีทุกคนพบกับน้องเปิ้ลคือเก่า้องทุกคน วันนี้เ้ากับลานกันสิไปลีลานะห้องไต้ดินนีและทุกคนห้องสะน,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 นั่นเลยอันอันยูเฮิร์นห้าเนาะทุกคนเลยอุดมสมบูรณ์ขนาดสสเสียงจีรอเสียงเมียงเสียงแมงไม้ห้องสิปลาจีลรอก่อนมือแรงนี่นอนบนหลับทแท้ๆทแหละอยู่แคมยูแคมเพิ่นนี่แหละทุกคนเยไปทุกคนไปลุ้นนํากันท้าสิได้จากคนทุกคนเหมืนอนโด่งามากเลยนี่ครูเอาไหมครับ

มันม่ใชาหงเลยจ้ะเพ้่อนแหงกูเหนืเอย้นี่นีทนนทนนนน่ทุกคนนี่ฮ่าฮ่าฮาสาปเป็ดสวย เอดค่อยอืมแต่ล้เจ้า ง่ายดูตรงนี่นล้วค่ะโป้มือกิโลนี่ได้กุ้โตจ้ะโอ้ เรียบร้อย,ยน้ามี <laughs> เอาบ้างจ้ะชี้ปังงานอยู <laughs> ่เม่นตื่นไม่เหาอ็ได้วอ๋อหง

ปลาลง่ายกันเอ้าเอ้าปาสแหลอุ้ยน pues ้ำมันได้สิลเเคยผ่านเจอรูนี้เห็นอกเข้ามาหดศูนย์มันมัน หมูกองจะพาขวเข้ามานั่ๆนะโตยังนะเอาอนี่ชุคุปปิ้งอยู่แถวตารางหตารางเฮือนตารางใดเนี่ทุกคนตุกนอ๋อตุก๊กยังดีอ่ะเอ๊อ้มือกูจิโร่ตัวเดียว ก็เจบหมอนี่เออปลาดุกับปลาดุกฟักปักปลาดุกฟักสับจิรอกับจิโร่โคมโว้ย อ่องดองเก่งแท้วันนี้คือมีแต่ตัวเฮาๆว,วะทำบาได้ซ้ำโอ้โหโจทขาไทายเงี้ยอะไรทุกคนหูห่านมาั้งว้ายลอยว้าแล้วว้ายหดิ เรียบร้อยทุกคนหัวขาดหั <laughs> วขาด <laughs> ยามันเราได้ เอาปนกินกับนอ้อยคนสี่ปางงาชอบรอนี่นะทุกคนต้นพักอันนี้นะเห็นลุงเพิ่นเอาไปกรบอัน,น ำมะฮุงกับกับออียงว่า,ากับซุปน้ำไม้เปิ้ลและขี้วาต้นอันดอกดาวหืองเปิ้นยังว่าเคยกินเลยทุกคนเห็นแต่อีพอีเมะเพิ่นกินอยู่ลุงเพิ่นเอามาปุูนน้ำพิ้ต้นสูงเลนะแล้วแต่จะอ่อนอันนี้กินมันก็คือรสชาติคือสีดีอยู่เลยต้นอยังทุกคนเปิ้นลลืมซื้อมันละเคยกินอยู่บ่ทุกคน กันเคยกินด the ้ว <dated> ม <teenage time online> <pl ains> ั้มาเพิ่มอีกบุคคลสามสิบสองเจ้าโตนะตัวนี้ตัวซับกิโร่บุคคลปาดคุยหลายนี่ทำมั้งไหมเขาประุณเออเขาประุณเนาะผมเห็นเลยเนาะผมมีโค้งคิดว่าคุยมันอันนี้เป็ดโอ้คุณกิโร่หลายขนาดนะอันนี้ก็ื้อน อย่างไดียวเป็ี่็นอาชีพันเลยทุกคนไอโคตสาสกุนเช่ได้เล้่มูฟุตออกมาเลย สงสัยยจ,จบชีวิตแะไวได้ซึ่ง<น>พร้อมอลมณะภาพเลยไนดะ้ยังไงตัวนั้นมันซึ้งเน้วตัวนั้นซึ้งเลยปะซึ้งเน้วตัวนั้นจับตูดอมอจับตูด กี้ยังเห็นันจะรออยู่คิดว่าพ้นสิบบุมมีทางไปแหละดีเลยบ่บอกนะใ<ม>ช่ปะเชิดกล้องก็บอเห็นเชิดเอานี่มาอ๋อแนเอามานอนบ่ตัวนะ คนไม่คุยมันงนะไม่เห็นปโอนดูเฮ็ดคุยอยู่นิเอาหนุ่มีเอาหนุ่มีจีหลงนะทันวะเฮ้ยให้สวยนี่ทุกคนหลายตัวบีได้แต่บอได้ยซ้ำเหมือนนั้นนั้นเข้ามาดุมาแต่เรวแรง ลาะมือก่อนไหมทุกคนโอ้หมอนี่ก็มันเป็นยาบมันยาลกมันยาบดูเ, <c oughs> เป็นแปดนะกไ,ได้เห็นได้หมอนี่ได้จเจัาเลย <c oughs> คุณรู้มีคมู่ประเห็น ทุกคนยูอเินไฟก็มีอันนี้มเยู่เินไฟก็มีวันเนี้อยู่วันใดเดี๋ยวเดีปงก็ก็ก็ยใส่เรอาะอ๋ออยอยู่ไหนอันนั้นทุกคนจิออยู่เหินไฟยู่เินโคเลยเเออ มาห้องใส่หูเนาะอ๋อนาะเอามาดูทำเด็ดเด้ดเด็ดว้ายจิ๋วอยู่จิว๋วอยู่เปินโคลเคยบอกทำในห้องใส่หูเนาะมาค้างไว้ ทรัพยากรของเหากำลังนอนนะตอนนี้สายเซกเบิ่งดูซื้อนาไดตัวนี้นตวตวนี้ได้ซื้อนาไดลืงนอนอยู่พีแล้วว่าเสร์อไก่ตัวนั้นเสร์อบอกไปนอนท่านแล้วปะเออตัวนี้นะป๊าโถเมื่อสิบมันใหญ่ท้องคือใหญ่แต่หัตวตนะแก้ว โ,โ้าปิ่นอียงอันนี้แล้วกินข้าวกับต้มป่าบบกว้าต,วตัวนี้เนี่ยไอเลอ่อนขี้อ่อนของาอขาทีเราอก็ได้ซ้ำอ่ทุกคนเห็นอะไรทุกคนเน่ยจะได้หลายเติบเข้าไปประมาณสามชิฟนาทีนี่แหละถ้าเข้าไปตะเวนเนี่ยน่าจะได้หลายเพระาะว่าทีเร้ถ้าดึกๆประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมง้ะม,มันเซียน มันสีลงมันส่ปีทูแล้วทุกคนเมื่ออื่นะเขาสิไปแต่ห้าโมงเลยพอแต่คำแล้วเขาก็สีไปเลยจังที่ได้หลายมือกระคอโตนอนก็ได้ทุกคนเด้อไปหาล้างแคงล้างตีนนอนก่อนเพราะว่าน้ำเขาอาบแล้วแล้วรายกาฟฝากทุกคนติดตามพับชมกดไลค์เพื่อเป็นกําลังใจให้เปิดให้คิดต่อไปอนะได้ทุกคนเด้อฝากทุกคนไปติดตามในอ่า t ิกตอกับเพจแนเดอรน้องเปินสาวไทยทุกคนซื้อคือยวนอยู่ยูทูบเลยไปติดตามเป็นกำลังใจให้เปิแลแนเดอรทุกคนเด้อพบกันมค่คลิปหน้าบาย